สอนไป ข้อนี้พี่เขียนสรุปให้แล้ว ก็คือที่เราสอบสรุปไปตอนแรกที่พี่เขียนทั้งหมด อย่างแรกก่อนหนูจะต้องรู้กลับไปกลับมาก่อนที่พี่ถามว่าเวลาถ้าให้ power set มา น้องๆจะสามารถหากลับได้ยังไง โดยใช้สูตรเลยนะสองยกกำลังจำนวนสมาชิกปะถึงจะได้ power set เขาบอกว่าไอ้ พี เอ อ่ะแปลว่าอะไร พี เอ เป็นเลยนะ
สอง
สองเท่าเป็นคือเท่ากับสองเท่าของเลยนะ สมาชิกของ
P
พี บี ใช่ไหมโอเค และพี่จิวบอกว่า เฮ้ย ถ้างั้นไปหาของ พี เอ พี บี ก่อน เพราะว่าเนี่ยเขาถาม P หมดเลย ไม่จำเป็นต้องมาแปลงเป็น A กับ B ก่อนนะ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้ว เรารู้ตรงนี้ละ โอเค ตรงนี้เป็นแปดใช่ไหมแปดเกิดจากอะไร เอ่อ
สองกำลังสาม
อ่า จะเขียนเป็นเอ่อ จะแปลงก่อน อ่า ตรงนี้เดี๋ยวพี่ พี่ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พี่ขอใช้อย่างนี้ก่อนนะอ่ะ เอา A กับ B เฉยๆก่อนแล้วกัน งั้นแสดงว่าพี่ใช้เป็นสองยกกำลังตามด้วยอะไรนะ A sec B ก่อนเนาะ เท่ากับแปด แปดคือสองกำลังสามแปลว่าพี่จูได้แล้ว ก้อนนี้ทั้งก้อนก็คือ A sec B คือสามป่ะ อย่างที่พี่ไปแล้ว
อ่าฮะ
โอเคครับ ในทำนองเดียวกันเหมือนกัน อีกฝั่งหนึ่งคืออะไรนะ
A union B
P เหมือนกันก็ได้เป็นสองยกกำลัง A U B ป่ะ ได้เป็นอะไรนะสองกำลังแปดป่ะ
แปด
A U B ได้แปดป่ะ สิ่งที่พี่จูได้สองพื้นที่นี้ต้องรวมกันได้ห้าทันไหม
ทันค่ะ
แต่เขามีข้อแม้จากด้านบน เขาบอกว่าเป็นสมาชิกอะไรนะสองเท่า ถ้าสองเท่าตอนแรกหนูแปลงให้มันเป็นไอ้นี่ก่อนไหม แปลง อ่า เรารู้แล้ว ตรงเนี้ย เรารู้ว่ารวมกันได้แปด ถ้าจะทำให้มันเป็นสมาชิกสองเท่า
หนูแปลงเป็นไอ้นี่เลยสองยกกำลัง N A เท่ากับสองคูณสองยกกำลัง N B แล้วก็เอา
ได้ ได้ อ่ะ โอเค
กำลังมาช่วย
ใช้ หรือจะยกตัวแปรกำหนดสมมติตัวแปรเอาก็ได้ สร้างสมการ ตรงนี้ได้เป็นสองกำลัง เอ็น เอ เท่ากับอะไรนะสองคูณด้วยสองยกกำลัง เอ็น บี ได้ และ
อือฮึ
ตรงนี้ถามเท่ายุบก่อน
N B บวก
เราจะรู้แล้วว่าก็คือหนึ่งบวกด้วย เอ็น บีแสดงว่า
N B
อ่า ตัดทิ้ง สรุปง่ายๆก็คือ A อ่ะจะต้องมากกว่า B อยู่หนึ่ง หนึ่งบวก เอ็น บี ถูกไหม
อ่าฮะ
สิ่งที่จะได้ออกมาก็คือ N A ลบ เอ็น บี ป่ะ จะต้องเท่ากับหนึ่งป่ะ
ใช่
โอเค อ่ะ ก็จะได้แล้วว่า A อ่ะต้องมากกว่า B อยู่หนึ่ง เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วรวมกันได้ห้าก็ต้องเป็นอะไรสามกับสองป่ะ
สามกับสองอืม
สามอืมสามกับสองงั้นแปลว่าตรงเนี้ยรู้โดยปริยายเลย อ่าฮะ หรือใครจะแก้สมการเป็น A กับ B ก่อนก็ได้ แล้วลองเช็คดูก่อนก็ได้ A รวมกันสาม สามเป็นหกบวกกันนะบวกกัน แล้วก็ B ก็ได้สามกับสองรวมกันเป็นห้าถูกต้องครับ แล้วก็ถาม A ลบ B ก็คือพื้นที่บริเวณตรงนี้
เอรวมได้สามสองกำลังสาม
ตอบได้ ไม่ยาก โอเค ก็เลยได้สองกำลังสามตอบแปดก็เลยได้คำตอบครับ ตอบข้อสามนั่นเอง โอเคครับ
สาม
ไม่ยากครับ